สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ลั่นทุ่งทุกคนครับ พามาอัปเดตลูกไก่นะครับ ลูกไก่ชุด ชุดนี้เป็นลูกไก่ชุด ฝากผสม นะครับ ฝากผสมที่ผมเอาไปทำกับพ่อไก่สายเนี่ยจะเด่นเรื่อง กระดูกโครงสร้างแล้วก็เดือยนะครับ พิเศษนี่คือเดือย เดือยใหญ่นะครับ เดือยใหญ่มากนะครับ ไก่ที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ พ่อไก่ เป็นเจ้าแดงทับทิมของ เสี่ยเบก ซุ้มราชัน นะครับ ก็ จะมีไก่อยู่สามคอกนะสามแม่นะครับ ที่รวมกันอย่างตัวนี้ก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยเป็น ชุดเป็นตัว ที่เล็ก กว่าเพื่อนในคอกนะครับ ผมก็เลยแยกมา ไว้พาเด็กๆกิน อาหารนะครับ อย่างสีดำๆเนี่ยก็จะเป็นพม่าตี ตีเชิงนะครับ พวกนี้ เป็นสาย เป็น สายเสือดำนะครับ เสือดำสังเวียนแตกของปอวุฒินะครับ แม่เป็นสายเสือดำสังเวียนแตกปอวุฒิพ่อเป็น สาย พ่อนี่เป็น ลูกของ มันก็เป็นสายปอวุฒิอยู่อยู่ดีอะนะพ่อเขาเป็นชั้นหลานของ เยียพยัคฆ์นะครับ มันก็เป็นสายของปอวุฒิ เหมือนกันนะครับดำๆนี่ส่วนสีออก สีมนๆเนี่ยครับ มนๆนี่แม่นี่เป็นหนึ่งเหนือ พ่อเป็น อ่า เป็นพ่อที่ผมเอาไปเข้านะครับ ผมอยากจะได้เรื่องกระดูกโครงสร้างแล้วก็เดือยที่ใหญ่ นะครับ ก็จะเป็น แม่สายหนึ่งเหนือ พ่อนี่เป็น พ่อไก่ของเสียเสียเบกซุ้มราชันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะว่านี่ครับจุดเด่นของพ่อนี้คือลูกนี่ครับ สีออกเหลืองๆทองคำ นะครับ เพราะว่าสายนั้นจะจะมี จะติด นินจานะครับ ฝั่งทางแม่หรือทางพ่อ เขาเนี่ยแหละครับ ทางปู่หรือย่าเนี่ยแหละครับ ติดนินจานะครับ เป็น พม่านินจา พม่ารุ่นบุกเบิกนะครับ ที่โด่งดังเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ สายเอกลักษณ์นะครับ พอเข้ากับแม่ไก่ผมก็จะออกเป็นสีเฉด เฉดสีออกเหลืองๆทองๆนะครับ จะมีอยู่ที่เด่นๆอยู่คู่หนึ่งนะครับ ผู้เมียนะครับ ก็ตรงตาม ตรงตามจินตนาการนะ ที่อยากจะได้นะครับ คือกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ กระดูกดีแผ่นหลังดีนะครับ กระดูกใหญ่นะครับ ทรงดีเดือยใหญ่นะครับ ก็โอเค อัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ